หนาวนี้มารับบรรยากาศบนดอยกันที่สวนแม่ฟ้าหลวงกับงานสีสันดอยตุงครั้งที่ สิบ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ปีนี้มาในธีมดอกไม้ระบายดอย ปรับแต่งโฉมใหม่ในรอบ สามสิบ ปี ที่เต็มไปด้วยดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิดกว่า หนึ่งแสน ต้นภายในงาน นอกจากนี้ยังมีไอศครีมสามรสให้ได้ลอง พร้อมกับรับชมการแสดงด้วยค่ะ แต่ละวันก็จะมีการแสดงไม่เหมือนกันนะคะ ภายในงานมีหลายจุดให้ไปเยี่ยมชมและถ่ายรูป อีกจุดหนึ่งเลยก็คือโตยักษ์ ซึ่งเป็นสัตว์แห่งความโชคดีในตำนานของชาวไทยใหญ่ บริเวณแถวนี้ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีมุมอร่อยจากกาดชนเผ่ากว่า แปดสิบ ร้านให้ได้เลือกลิ้มลองกันค่ะ อย่างเช่นพิซซ่าหมูดำที่จะได้เห็นเขาอบให้ดูแบบนี้เลย หรือว่าจะเป็นผลไม้ฟองดู อีกทั้งยังมี local food หรือว่าอาหารประจำถิ่น ขนมจีนน้ำเงี้ยวและของกินหายากอย่างเช่นข้าวปุ๊กที่เป็นได้ทั้งของหวานและก็ของคาว นอกจากนี้ยังมีร้านอื่นๆอีกเพียบเลยค่ะ ให้ได้เลือกชิมกัน ใครอยากมานั่งดื่มกาแฟชิลๆที่กาแฟดอยตุงก็มีเหมือนกันค่ะ หรือจะเลือกซื้อพันไม้จากร้านค้า มีทั้งผลไม้และตุ๊กตาตกแต่งจากมะเขือการ์ตูน หากใครต้องการซื้อของฝากกลับไปที่บ้านนะคะ ก็ต้องบริเวณนี้เลยค่ะ เป็นสินค้า ดี ไอ วาย ที่เขาทำเองกับมือ ไม่ว่าจะเป็นเย็บปักถักร้อยหรือว่าเพ้นท์เป็นสินค้าที่มีความน่ารักและมินิมอลมากๆเลยค่ะ สินค้าอื่นๆก็มีให้เลือกช็อปอีกเพียบเลยค่ะ ทั้งนี้ยังมีกิจกรรมให้ทำ ก็จะมีเป็นซุ้มพาเพลินค่ะ มีงานเวิร์กช็อป ดี ไอ วาย ให้ทำกันเพียบ อีกทั้งกิจกรรมหมุนวงล้อพาเพลิน ลุ้นรางวัลใหญ่และทำภารกิจ หากใครอยากแต่งตัวให้เข้ากับพื้นที่และบรรยากาศเขาก็มีให้เช่าชุดถ่ายรูปด้วยนะคะ